หมอคะ ยาติดเส้นเลือดให้กี่ซีซีคะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งให้ เต้าเนี่ยเขาเป็นโรคหัวใจอ่อนอยู่ด้วยนะพี่หมอ ผมว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า
ค่ะ
พอครับ ถึงเครื่องมือที่เรามีอยู่จะไม่ทันสมัยนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะปรับใช้กันได้นะครับ
ที่ผมจะทำไงดีเนี่ยมือผมก็ดันมาเจ็บซะอีกอะ
หมอนพผมว่า คุณต้องรีบตัดสินใจนะ ชีวิตเมียคุณ รอไม่ได้ ตัดสินใจ
พอครับ เรามีทางเลือกอยู่ทางเดียวนะครับ ผมจะทำสุดชีวิต เข้าไปกับผมนะครับ ปลอดภัยแล้วครับหัวใจเต้นปกติแล้ว
ขอบคุณมาก ขอบพระคุณคุณหมอมากนะครับ
เข้าไปดูแจ้งครับ
อาจารย์หมอครับ เวลาที่เราช่วยคนไข้เอาไว้แล้วเขารอดได้เนี่ย มันรู้สึกวิเศษจริงๆนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกจริงๆครับ
นี่แหละ เป็นพลังต่อชีวิตให้ผมทุกครั้ง เราไม่ได้ช่วยชีวิตแค่เฉพาะคนไข้เท่านั้นนะ แต่เรายังได้ช่วยชีวิตคนรอบข้าง ญาติพี่น้อง ครอบครัวของเขาไว้ด้วย
ผมชักติดใจที่นี่แล้วสิครับ
ผมได้ยินคุณพูดอย่างนี้รู้สึกอบอุ่นใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมขอฝากโรงพยาบาลนี้ด้วยแล้วกันนะ ยาย
ค่ะ
นั่งเล่นเหรอยาย
ค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เหงาไหมยาย
ไม่เหงาสบายดีค่ะ
ดีนะดีแล้วดีแล้วนี่แล้ว
ค่ะ
ยายได้ทานยาที่หมอให้หรือเปล่า
ทานทุกวัน
ทานทุกวันเลยนะดีแล้วจะได้หายเร็วๆ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอ
ครับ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 ตามสบายนะยายนะ
ค่ะ
มูซา ทานยาที่หมอให้หรือยัง มูซาทำไมไม่รีบทานยาล่ะฮะจะได้หายเร็วๆจะไม่ต้องลำบากเหมือนยายไง
ผมไม่อยากหายครับ
ไม่อยากหายอ้าวทำไมล่ะ
หายแล้วผมก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหน เพื่อนก็ไม่คบญาติก็ไม่มี มีแต่ยายเพียงคนเดียว ถ้าหายแล้วผมไม่รู้จักใคร แล้วผมจะอยู่ยังไงล่ะครับคุณหมอ
ไอ้เลื่อนนี่วะ ไอ้เลื่อนไอ้เลื่อนเว้ย ช้าๆดิ ไอ้เลื่อน ไอ้เลื่อนเห็นมาใช่ไหมวะ ว่าอีกแก เป็นใบไง หนังขี้เลื้อนยาวค่าแค่มันเดี๋ยวติดติดไม่ว่าขอเตะหน่อย ระวังตกน้ำตกไปกลัว ช่วยด้วยมันตกน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยมีใครอยู่บ้างไหมช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยมันตกน้ำช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ ไอ้เป็นไงบ้างวะ
โอ้ยไอ้เด็กลูกแม่ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมาลูกมานี่แกลูกฉันทำไมฮะไอ้ขี้เรียนไอ้ขี้เรียนแกลูกทำไมฮะไอ้ขี้เรียนไอ้ขี้เรียนแกลูกทำไมฮะไอ้ขี้เรียนไอ้ขี้เรียนแกลูกทำไม
โต๊ะไปตีเขาทำไมอ่ะ
ก็มันผลักลูกฉันตกน้ำอ่ะ
ป้าไม่ใช่ไม่ใช่ ไอเดย์ไปแก้ไอ้นี่ก่อนแล้วไอเดย์ตกน้ำไปไอเนี่ยช่วยไอเดย์ไว้
มีเรื่องอะไรเหรอโต๊ะฟาติมา
ฉันมีบาปที่ค้างคาอยู่ในใจ มันทรมานเหลือเกิน
มันเรื่องอะไรกันเหรอ
เมื่อวันก่อนน่ะลูกชายฉันน่ะไปแกล้งโมซาเด็กของหมอเลิศ ก็พลาดท่าตกลงไปในน้ำ ไอ้ฉันก็เข้าใจผิด คิดว่าโมซาน่ะทำ ก็เลยเข้าไปตบตีเด็ก แล้วจากนั้นน่ะฉันก็มารู้ความจริง ว่ามูซาน่ะได้ช่วยชีวิตลูกฉันเอาไว้ ถ้าวันนั้น มูซาไม่ช่วยลูกชายฉันก็คงจะไม่รอด คงจะกลับไปสู่อ้อมอกของความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์แล้ว อัลลอฮ์ ฉันไม่น่าจะอคติกับคนพวกนี้เลย
ก็ไปขอโทษเขาซะนะ หรือไม่ก็ ไปคุยกับหมอเลิศ
ฉันอายเขาเหลือเกิน ฉัน ไม่มีปัญญาที่จะไปสู้หน้าหมอหรอก เพราะฉัน ทำไม่ดีกับคุณหมอเอาไว้เยอะมากเยอะเหลือเกิน
ไอ้การสำนึกผิดได้เนี่ย เป็นสิ่งประเสริฐ ถ้าโตคิดได้อย่างเงี้ย ก็ดีนะ อัลเลาะห์ก็จะยินดีด้วย อ๋อ แล้วมีอีกอย่างนะ พระคัมภีร์จะสอนพวกเราชาวมุสลิมเสมอว่า ให้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันโดยไม่เกี่ยงเชื้อชาติศาสนา ก็ดูอย่างมูซากับคุณหมอเลิศสิ คุณหมอเลิศเนี่ย ไม่ได้เป็นคนมุสลิมเลย แต่คนไข้ของท่านเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นคนมุสลิมตั้งเยอะแยะ ท่านก็ช่วยเหลือ ทุกสิ่งที่ท่านทำเนี่ย ก็เพื่อพวกเราชาวมุสลิมทั้งนั้นเนี่ย ทีนี้นอกจากพวกเราจะไม่ช่วยเหลือชาวมุสลิมด้วยกันแล้วเนี่ย เราไม่คิดที่จะช่วยเหลือหมอเลิศบ้างเลยเหรอโต
แล้วพอจะมีวิธีไหนบ้างล่ะ ช่วยแนะนำฉันด้วย ฉันจะได้ถ่ายโทษกับคุณหมอเลิศน่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองหรืออะไรก็ตาม ฉันเนี่ยยินดีจะทำทุกอย่าง เดี๋ยวนี้ฉันรู้แล้วว่าคุณหมอเลิศน่ะเป็นคนดีดีจริงๆ ท่านน่ะ เหมือนกับเป็นพ่อ ของพวกเรา พ่อของหมู่บ้านเรา
เท่าที่รู้เนี่ยนะ